สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชฟอาคิราครับ
เตยรุ่งรัตน์ค่ะ
รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับจังหวัดฉะเชิงเทราในมุมที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้และไม่เคยเห็นมาก่อน
กับคำพูดที่ว่าคุณมาสัมผัสแปดริ้วแล้วหรือยัง
กับรายการ Unseen แปดริ้ว
Unseen แปดริ้ว วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาสถานที่สุด unseen ของวัยรุ่นในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน รุ่นเล็ก รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ก็มาได้เหมือนกันนะครับ
และที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราค่ะ
เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Knowledge Center of ฉะเชิงเทราหรือ KCC ครับ
ค่ะ ส่วนข้างในจะน่าติดตามน่าตื่นเต้นแค่ไหน ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเลยครับ
ตามมาเลย จากบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัด มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราบนถนนสิริโสธร หรือบางปะกงฉะเชิงเทราตรงไปประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมหาจักรพรรดิ จากนั้นขับตรงไปประมาณอีก สาม กิโลเมตร จะสังเกตเซเว่นอยู่ทางซ้ายมือ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวรกิจ และจะพบศูนย์การเรียนรู้ KCC อยู่ทางซ้ายมือค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ได้มาถึงข้างในแล้วนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยนะคะก็เป็นจุด unseen จุดแรกของที่นี่เลยนะคะ ชื่อว่าโซนบ้านของเราค่ะ
ครับ จุดนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่จะบอกประวัติความเป็นมาของจังหวัดฉะเชิงเทราเมืองแปดริ้ว
ค่ะ
ว่าชื่อนี้ได้มาจากไหน
เป็นมาอย่างไรนะคะ
นะครับ ใช่
พี่เจี๊ยบพาเพื่อนๆดูเลยค่ะว่าเริ่มแรกอะจังหวัดของเราอะชื่อว่าอะไร
ก็จังหวัดของเรานะครับอ่านี่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ก็อยากรู้ว่ามาจากตรงไหนก็สามารถเปิดดูได้จากตรงนี้นะครับ
เขาบอกให้ไปดูป้ายสตรึงเตรงหรือแซงเซานะคะ
งั้น
มานี้ก่อนดีกว่า
อ่ะสตึงเต็งเลยนะครับ นี่นะครับสตึงเต็ง ก็คือจะบอกว่าสตึงเต็งเนี่ยมาจากภาษาเขมรนะครับ ที่แปลว่าคลองลึกหรือว่าคลองใหญ่นะครับ ซึ่งจะตรงกับสภาพภูมิศาสตร์ของแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็เรียกไปเรียกมากร่อนจนเป็นฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ ส่วนอีกประวัติหนึ่งเขาก็บอกว่าฉะเชิงเทราเนี่ยมาจากคำว่าแซงเซา แสงเซา แซงเซาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับนะตรงนี้นะครับตามพระราชพงศาวดารนะครับ ฉบับหลวงประเสริฐชื่อนี้ปรากฏขึ้นเมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งเสด็จไปตีเมืองนี้ อีกทั้งบริเวณนี้ยังเป็นพื้นที่สำคัญตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา
อืม
จึงเป็นไปได้ว่ามีการตั้งชื่อเมืองนี้ซึ่งก่อนมาจากฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ ส่วนเพื่อนๆก็พอจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าฉะเชิงเทราเนี่ยหรือเรียกเรียกย่อว่าแปดริ้วนะคะ แล้วคำว่าแปดริ้วเนี่ยมาจากไหน
อ่ะดูเลยครับอ่ะ
ก็เปิดป้ายดูตรงนี้เลยค่ะ
ช่วยพี่หน่อย
คือมันมีประวัติอยู่สองประวัตินะคะ ประวัติแรกเขาก็เลยเขาก็บอกว่ามาจากปลาช่อนของเมืองแปดริ้วที่ว่ามันตัวใหญ่มากอะเวลาเราหั่นบั้งของมันออกมาก็จะได้เป็นแปด
ครับ หั่นนะ
แปดริ้วเลย อย่างในรูปนี้เลยนะคะ ส่วนอีกประวัติหนึ่งเขาก็บอกว่ามาจากละครพื้นบ้านเรื่องพระรถเมลีค่ะ ซึ่งตอนที่พระรถไปช่วยนางสิบสองให้พ้นจากนางยักษ์นะคะ
อ่ะ
แล้วนางยักษ์อ่ะก็ได้ตาย แล้วเศษชิ้นเนื้อของนางยักษ์เนี่ย
กลายเป็นปลา
ไม่ใช่ <laughs> เศษชิ้นเนื้อของยักษ์อ่ะมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระจายกันไปเป็นแปดชิ้นอืมเขาก็เลยเรียกว่าแปดริ้วค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือจุดกำเนิดข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าพันธุ์ข้าวหอมมะลิเนี่ยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกอ่ะก็มาจากอำเภอบางคล้าของจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานี่เองค่ะ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ
ค่ะ ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะมีกิจกรรมให้เล่นก็คือ เวลาเราเหยียบเขาเรียกว่าจุด
อ่ะมันจะมีนี่นี่เซ็นเซอร์
อ่ะ ใช่
เซ็นเซอร์อันนี้ตรงเซ็นเซอร์นกเงือกนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ปลาช่อน
เซ็นเซอร์ปลาช่อน ถ้าเราเหยียบปลาช่อนปุ๊บ
อ่ะลองเหยียบ ปั๊บ
ปลาช่อนก็จะว่าย
จะโดด อ่ะพี่ขอเหยียบนก
อ่ะพี่เจี๊ยบเหยียบนก
เอานกนกมา
เหยียบนก
เหยียบนก
ไม่นกก็จะมา ถ้าเราเหยียบพร้อมกันสองคนน่ะ
อ่ะมา
ชึบ ทั้งนกทั้งปลาก็จะมานะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดจอจอหลอดเนาะ
นี่ จอหลอดใช่นี่กำลังจะให้น้องเตยดูอยู่พอดี ลองสังเกตดูนะครับตรงนี้คือทำมาจากหลอดกาแฟ
อ๋อจริงด้วย
เรียงกันอัดแน่นมาก เนี่ยเรียกว่าหลอดภาพของแท้เลยแหละ
<laughs> เป็นความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะคะ
อ่ะเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่า
หรือภาพเก่าเล่าเรื่อง ขอกดดูหน่อย
เป็นจอทัชสกรีนนี่จิ้มได้เลย
แหลมอ๋อแล้วมันก็จะโชว์ภาพ
ใช่จะโชว์ภาพเก่าๆของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไหนลองนี้อันนี้ ไม่ใช่
โอ้ยนี่เซลฟี่แต่แต่โบราณเลยเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เขาลำเขาจับมือกันลำค่ะ
นึกว่าเซลฟี่
อ๋อตรงนี้พี่เจี๊ยบก็จะเป็นของดีของเมืองแปดริ้ว
ใช่มันจะเป็นสถานที่ต่างๆที่อยู่ในเมืองแปดริ้วของเราเนี่ยแหละ
อ่ะสมมติศาลหลักเมืองอ๋อข้างในก็จะเป็นพวกประวัติ
ปั๊บ ใช่ โอ้มีถ้ำนางสิบสองด้วย
ความ ความรู้เยอะ อ๋อนอกจากจะมีเป็นป้ายแล้วก็ยังมีเป็นจอทัชสกรีนด้วย
นี่นี่นี่อันนี้มีเลือกเลือกนี่เมนูอ่า
อ๋อวิถีชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบอันนี้ชอบอาหาร
อันนี้แล้วกันไข่
อ่ะจิ้มไข่แก
ชอบจิ้มไข่
จากเมื่อกี้นะครับก็จะมีตัวจอทัชสกรีนมีแผ่นป้ายเลื่อนไปเลื่อนมา
อ่าฮะ
นี่อันนี้ไฮโซกว่า
เขาเรียกว่า
มันเป็นจอ interactive
มันทำอะไรได้บ้าง
ก็คล้ายๆกับจอทัชสกรีนแต่ว่ามันจะมีเอ่อเป็นภาพฉายลงมาแล้วก็มันจะมีอารมณ์คล้ายๆปุ่มอยู่ตามจุดต่างๆ
อ่างั้นเดี๋ยวลองกดเลยถ้าเรากดตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับแค่เอามือไปผ่านเท่านั้น
นี้แล้วกัน
น่ะเห็นไหม
เฮ้ยอ๋อเป็นประวัติ
ใช่
มณฑลตั้งอยู่ที่ถนนมารุพงศ์
นกเงือกนกเงือก
อันนี้พี่นกเงือก และตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุด unseen จุดที่สองของเรานะครับที่นี่คือห้อง
สมุด
สมุดครับ
ห้องสมุดที่นี่นะคะก็จะมีจุดเด่นคือเวลาเราอยากจะหาหนังสืออ่านหรืออยากจะยืมหนังสือเราก็สามารถปกติหาไม่เจอทำไง
หาไม่เจอผมก็เดินหรือไม่ถามบรรณารักษ์
ถามบรรณารักษ์แต่ที่นี่นะคะเราก็เป็นระบบ self searching คือจะมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้เราไป search ดูหนังสือแล้วมันก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนั้นๆอ่ะอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปเดินหยิบมาเลย
ใช่ครับ
ถ้าเราจะอ่านที่นี่เราก็มีโซนให้เรานั่งอ่านหนังสือนะคะหากใครอยากจะยืมกลับไปอ่านที่บ้านก็ได้นะคะที่ระบบ
เราต้องทำไงครับ
ก็ไปยืมปกติยืมที่ไหนยืมกับบรรณารักษ์
ใช่
แต่ที่นี่คือเป็นตู้ยืมหนังสืออัตโนมัติค่ะด้านหลัง
ครับ
และนอกเหนือจากมีหนังสือให้อ่านแล้วก็ยังจะมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตฟรีให้เล่นด้วยค่ะและห้องสมุด
ห้ามเสียงดังครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตู้ยืมหนังสืออัตโนมัติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนูอยากยืมอันนี้ใส่บัตรเข้าไปโอเค
แล้วก็วางหนังสือนี้
อ่าฮะ
ถ้ามันขึ้นคือยืมแล้วมันจะขึ้นสีเขียว
ไอ้ยะ
แค่นี้ก็เสร็จ
แล้วแล้วตรงนี้คือจะเก็บหน้าเราด้วยใช่ไหม
แล้วกดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเอาสลิป
อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าหนังสือเนี่ยยืมได้นานแค่ไหน
ก็คือเขาจะบอกระยะเวลาคือเจ็ดวัน
อยู่ในสลิปหมดเลย
แล้วก็ในชั้นเดียวกับห้องสมุดนะครับก็จะมี ไอ ที Station ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็น Sound Studio เราไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะ
และตรงที่เรายืนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุด unseen จุดที่สามของเรานะครับ ตรงนี้คือ
ค่ะ มัลติมีเดียโซนค่ะ
ครับในมัลติมีเดียโซนนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี KCC Theater ค่ะ
ครับ
เป็นโรงภาพยนตร์นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถมาชมภาพยนตร์ได้ฟรีเลยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องไหน แล้ววันวันนั้นมีรอบไหนบ้าง ก็มาติดตามชมได้วันต่อวันเลยค่ะ
ครับผมแล้วนอกจากเอ่อ KCC Theater แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีเทคโนบาร์ค่ะ
เทคโนบาร์
งงงง
งงอะสิมันคืออะไรครับ
เทคโนบาร์นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่ให้เพื่อนๆอ่ะมาเล่น iPad ได้ฟรีค่ะ
ฟรีเลย
ฟรีแล้วก็มีหลายเครื่องด้วย เราไปเล่น
เดี๋ยว
iPad ฟรีกันดีกว่า
พี่อยากเล่น iPad ฟรีแล้วปกติพี่เสียตังค์ซื้อไป
ปะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อดลทักษิณาวันนะครับ เป็นผู้จัดการของ KCC หรือว่าศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทรานะครับ ชื่อเต็มภาษาอังกฤษว่า Knowledge Center of ฉะเชิงเทราครับ ครับ ศูนย์ KCC นะครับ มีแนวคิดนะครับมาจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับ นายกลยุทธ์ฉายแสงนะครับ ที่มีแนวคิดนะครับมาจากทาง ที เค Park นะครับ คือจุดประสงค์หลักเลยนะครับ เราเนี่ยเป็นห้องสมุดมีชีวิต หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า Living Library นะครับ จุดประสงค์หลักของเราก็คืออยากให้ทุกคนนะครับ คนไทยนะครับ เกิดจิตสำนึกนะครับในการรักการอ่านนะครับ มีกระบวนการคิดนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ โดยอาศัยทั้งความรู้นะครับ แล้วก็ควบคู่จินตนาการนะครับ อย่างสโลแกนของเรานะครับ ก็คือความรู้คู่จินตนาการครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่อยากเข้ามาใช้บริการศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับ ศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยมีถึง เก้า แหล่งเรียนรู้ด้วยกันนะครับ โดยโซนแรกเนี่ยครับก็จะเป็นหอประวัติเมืองฉะเชิงเทราหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า Our Home นะครับ ภายในเนี่ยเราจะมีสื่อนะครับมัลติมีเดียนะครับที่เป็น interactive มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่เข้ามาศึกษานะครับข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะครับ โดยจะมีมาสคอตอยู่ สอง ตัวก็คือปลาช่อนแล้วก็นกเงือกนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นโซน Exhibition Halls นะครับหรือเรียกภาษาไทยง่ายๆเลยว่าห้องปล่อยแสงนะครับ ก็เหมือนเป็นสถานที่ที่ให้ประชาชนทั่วไปที่มีความสามารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ ด้านการรำหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ สามารถมาโชว์ผลงานได้ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับเราเรียกว่าจัตุรัสนัดฝันนะครับ หรือว่า Dream Square นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์รวมนะครับของความฝันความสามารถของประชาชนทั่วไปนะครับ ก็คือเราจะมีจัดกิจกรรมนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ และทุกเดือนเนี่ยเราจะเปลี่ยนตามธีมนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นห้องสมุดเด็กนะครับ เราเรียกว่า Kid Park นะครับ ห้องสมุดที่มีสีสันมากที่สุดและในศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราของเรานะครับ เพราะเราเชื่อนะครับว่าสีสันเนี่ย สามารถพัฒนานะครับความรู้นะครับแล้วก็การจดจำให้กับเด็กๆได้นะครับ จะมีสื่อทั้งนิทานนะครับ แล้วก็หนังสือนะครับที่เหมาะกับช่วงวัยครับ ต่อมานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับ เป็น ห้องสมุดนะครับที่ มีความทันสมัยนะครับที่สุดนะครับ ก็คือห้องสมุดมีชีวิตนะครับ หรือเราเรียกว่า living library เนาะตรงนี้นะครับเรามีหนังสือนะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เราได้ระบบนะครับการยืมคืนนะครับ แล้วก็ระบบการคุมห้องสมุดเนี่ยจากทาง ที เค Park นะครับที่เราร่วม เอ็ม โอ ยู สนับสนุนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับหนังสือนะครับสามารถยืมคืนได้นะครับ แค่เป็นสมาชิกแบบเราเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะมี ไอ ที Station นะครับหรือเรียกว่าห้องสมุด ไอ ที เนาะปัจจุบันเนี่ยเราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีบทบาทในการทำงานเนาะในอนาคตนะครับ หรือว่าน้องๆเรียนเองก็ดีนะครับ จะใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการทำงานนะครับ ตรงนี้เราก็เลยมีนะครับห้องสมุดคอมพิวเตอร์ที่แยกออกจากห้องสมุดหลักนะครับ ต่อมานะครับ ที่เราบอกเนาะความรู้และเราก็มีจินตนาการด้วยนะครับ ห้องสมุดดนตรีเนี่ยเราถือว่าดนตรีเนี่ยสามารถสร้างสรรค์จินตนาการให้เด็ก ๆ ได้นะครับ แล้วก็เยาวชนทั่วไป แล้วก็สามารถเอาดนตรีเนี่ยสามารถมาประกอบเป็นอาชีพในอนาคตได้ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นเทคโนโลยีบาร์นะครับ ตรงนี้คือเป็นบาร์เทคโนโลยีนะครับ เรามี iPad นะครับจำนวน สิบ กว่าเครื่องนะครับให้บริการนะครับฟรีนะครับ น้องๆที่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ก็สามารถใช้นะครับอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเลยนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดของโลกของเรานะครับ เพราะว่าจะเป็นของบริษัท Apple นะฮะก็ตรงนี้นะครับน้องๆสามารถเข้ามาใช้เล่นได้นะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วเป็นโซน เอ่อ KCC Theater นะครับ เป็นโรงละคร KCC นะครับ เราจะมีการฉายนะครับ ภาพยนตร์สร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ ทุกวันนะครับ ตั้งแต่สามโมงครึ่งนะครับ เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็วันเสาร์ที่เราฉาย สอง รอบนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งกับบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับน้องๆที่สนใจสามารถเข้าไป search ในเว็บไซต์นะครับ เค ซี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้นะครับ ก็ ศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราของเรานะครับ เรา ได้นโยบายมาจากท่านนายกกรยุทธ์ฉายแสงนะครับ ซึ่งเป็นท่านนายกเทศมนตรีที่ดูแลนะครับ เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราของเราแห่งนี้นะครับ ก็มีวิสัยทัศน์นะครับ อยากให้น้องๆนะครับ ที่ไม่มีโอกาสนะครับ ไปกรุงเทพเองก็ดีนะครับ หรือว่าไปต่างประเทศเองก็ดีที่จะไปหาข้อมูลที่เหมือนพร้อมนะครับ ก็เลยสร้างศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราของเราแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อจะให้ เด็กๆนะครับที่ผู้ด้อยโอกาสนะครับ สามารถเข้ามาเสพนะครับสื่อนะครับหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสื่อมัลติมีเดีย หรือว่าโรงภาพยนตร์เอง หรือว่าพื้นที่ในการลดความเสี่ยงนะครับ เช่นลานจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราก็ อยากให้น้องๆนะครับ ได้เข้ามาใช้บริการศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราของเราเนาะแล้วก็สำหรับนะครับ น้องๆนะครับที่ บางคนอาจจะยังค้นหาตัวเองไม่เจอเนาะศูนย์ของเราเนี่ยเชื่อมั่นเสมอนะครับ ว่าความฝันเนี่ยก็คือสิ่งลึกๆเนาะที่เราปรารถนาอยากจะเป็นนะครับ เชื่อมั่นเสมอนะครับว่าถ้าสมมติคนเรานะครับทำตามความฝันเนี่ยเราจะไม่หลงทางกับชีวิตแน่นอนครับ
และที่นี่นะครับยังมีโซนอื่นๆอีกที่น่าสนใจอาทิเช่น
โซนอาหารและเครื่องดื่มค่ะ โซนขายของที่ระลึกและโซนจัตุรัสนัดฝันค่ะ
ครับที่นี่นะครับเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่น iPad คอมพิวเตอร์เครื่องดนตรีนะครับแล้วก็ยังมีศูนย์ข้อมูลศูนย์ความรู้ต่างๆได้เข้ามาศึกษาเนาะแล้วก็ที่นี่มีกิจกรรมให้เด็กๆวัยรุ่นได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมโดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
อือฮึ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนไปทุกๆเดือนไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ KCC นะครับ
ค่ะ และส่วนเพื่อนคนใดที่อยากจะมาเข้าชมเลยนะคะ Knowledge Center of ฉะเชิงเทราแบบเรานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ วันอังคารถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะทำการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หยุดวันจันทร์วันหนึ่งนะคะ
ครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับมีสถานที่สุด unseen จะแนะนำให้เราสองคนพาไปเที่ยว
ค่ะ
หรือจะติดตามผลงานเราก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจด้านล่างนะครับ ก่อนจากการวันนี้น้องเตย
คุณมาสัมผัสแปดริ้วแล้วหรือยังค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ